การศึกษาถือเป็นอาวุธลับที่ทรงประสิทธิภาพในการพัฒนาบุคลากรของชาติให้เกิดคุณภาพเต็มตามศักยภาพ ทักษะและความสามารถที่มีอยู่อย่างแท้จริง โดยใช้จุดเด่นของท้องถิ่นที่มีอยู่ทั้งด้านสภาพภูมิศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติ และวัฒนธรรม เป็นศูนย์รวมการพัฒนาไปสู่ความเข้มแข็งของครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ ด้วยการพัฒนาส่งเสริมให้เกิดสัมมาอาชีพที่มีวิถีชีวิตอย่างสงบสุขบนพื้นฐานความพอเพียงให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งการจัดการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ก็ด้วยจุดเด่นที่เป็นการศึกษาของประชาชน บริหารจัดการโดยประชาชน และจัดตามความต้องการของประชาชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งชุมชน ด้วยการส่งเสริมภาคผลิตจริงในท้องถิ่น ดูแลแรงงานที่ออกจากภาคเกษตร และเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยชุมชนปัตตานีได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2547 ณ ถนนปากน้ำ ตำบลรูสมิเล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เพื่อสนองต่อภารกิจทางด้านการศึกษาของประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ที่ยังขาดแคลนสถาบันการศึกษา นับเป็นวิทยาลัยชุมชนลำดับที่ 12 วิทยาลัยชุมชนปัตตานีมีการบริหารจัดการเป็นไปตามโครงสร้างตามรูปแบบการบริหารจัดการแบบวิทยาลัยชุมชน คือบริหารงานโดยกรรมการสภาวิทยาลัย ซึ่งมาจากการสรรหา มาจากหลากหลายอาชีพ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และการปกครองท้องถิ่น ซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ ร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีบทบาทหน้าที่ตามที่ระบุไว้ในกฎกระทรวง โดยมีนายอุดมธรรมเจริญ เป็นประธานกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และมีนายวิชาพรชินประพัฒน์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี
วิทยาลัยชุมชนปัตตานีนั้นก็เป็นการศึกษาในระดับอนุปริญญา ซึ่งในจังหวัดปัตตานีก็ที่มีในระดับอุดมศึกษาก็มีแค่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งการให้บริการตรงนี้กับพี่น้องประชาชนนั้นค่อนข้างจะไม่ทั่วถึงพอเปิดขึ้นมานี้ปรากฏว่าใน3จังหวัดโดยเฉพาะปัตตานีกับนราธิวาสนั้นมีนักศึกษามารับเรียนเยอะมากนะครับเหตุผลตรงนี้ก็คิดว่ามันเป็นการสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน นะคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนั้นส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ทีนี้ในเรื่องของการศึกษานั้นส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางผู้ชาย เมื่อเปิดวิทยาลัยชุมชนขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้หญิงก็ได้มีโอกาสที่จะมาเรียน จากหลังจากจบมัธยม6แล้วเนี่ยก็สามารถที่มาต่อวิทยาลัยชุมชนในระดับอนุปริญญาได้ เมื่อต่ออนุปริญญาเสร็จเรียนจบไปก็สามารถที่จะไปต่อปริญญาตรีไปเรียนที่มสธ.ไปเรียนรามต่อไปอันนี้ก็เป็นที่นิยมของคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดข้างเคียงเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คิดว่าการตั้งวิทยาลัยชุมชนขึ้นมานั้นก็เป็นการสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการศึกษาซึ่งมีผลดีเป็นอย่างมาก นะพี่น้องประชาชนต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องอะไรต้องการจะทำอาชีพอะไรก็มาหาวิทยาลัยชุมชนเพื่อให้วิทยาลัยชุมชนได้จัดการ ทำโครงการและก็หาวิทยากรมาสอนได้ทุกอาชีพที่พี่น้องประชาชนต้องการอันนี้วิทยาลัยชุมชนก็สามารถที่จะสนองต่อความต้องการได้
วิทยาลัยชุมชนปัตตานีได้ดำเนินการตามพันธกิจดังนี้ จัดการศึกษาระดับอนุปริญญาและส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของชุมชนเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดการฝึกอบรมให้แก่ประชาชนเพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากรในชุมชน จัดการเรียนการสอนเพื่อปรับพื้นฐานของนักศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาให้สามารถศึกษาในระดับต่ำกว่าปริญญาในวิทยาลัยชุมชนจนจบหลักสูตร
เมื่อตั้งวิทยาลัยชุมชนปัตตานีขึ้นมา จะเห็นว่าปีแรกนั้นเรารับ200คนแต่มีผู้มาสมัครเรียนถึง800คนพอเรียนแล้วนะครับก็ทำให้ คนที่ขาดการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับได้มีโอกาสศึกษาจนจบระดับอุดมศึกษาเขาจะได้นำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นไปพัฒนาอาชีพเขาและบางคนก็นำความรู้นี้ไปศึกษาต่อสำหรับการเตรียมนักศึกษาเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ ขณะนี้วิทยาลัยชุมชนก็ได้ดำเนินการใน2ด้านนะครับคือด้านที่1นั้นเราก็มีการฝึกภาษา ให้นักศึกษาอย่างเช่นภาษาอังกฤษกับภาษามาลายูกลางนะครับเพื่อให้นักศึกษาสามารถไปติดต่อสื่อสารกับประชาชนในประชาคมอาเซียนได้นะครับ อีกอย่างก็คือการฝึกอาชีพนะครับเพื่อให้นักศึกษา สามารถผลิตสินค้าส่งไปขายได้อย่างเช่นว่าการ ทำบูดูนะครับกับทำข้าวเกรียบซึ่งเราคิดว่าสินค้า2ประเภทนี้ซึ่งเรามีจำนวนมากนะครับ และก็วิทยาลัยชุมชนก็เข้าไปส่งเสริมในการผลิตเป็นสินค้าชนิดใหม่ขึ้นมานะครับคิดว่าคงจะสามารถส่งไปขายในกลุ่มประชาชนอาเซียนโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียหรือบรูไนได้อย่างดีครับ
จากสภาพภูมิประเทศ จังหวัดปัตตานีมีความพร้อมในการดำเนินวิถีชีวิตด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ทางฝั่งตะวันออก ที่ได้อาศัยทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลทำอาชีพประมงมาตั้งแต่อดีต ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ทะเลทำให้ผู้คนในท้องถิ่น ครอบครัว สังคมอยู่กันอย่างมีความสุข มีพื้นดินที่ใช้ประกอบอาชีพการทำนา ทำสวนยาง ทำสวนผลไม้ได้เป็นอย่างดี ด้วยมีความชุ่มชื้นฝนตกตลอดทั้งปี มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่ามหาศาล ทั้งส่วนที่เป็นป่าเขาและท้องทะเลที่สวยงาม เป็นทั้งแหล่งสร้างอาชีพประมง และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นมาอย่างช้านาน นอกจากนั้นยังมีวัฒนธรรม ประเพณี และศาสนาที่สืบทอดต่อกันมาที่มีคุณค่ายิ่ง วิทยาลัยชุมชนปัตตานีได้เปิดสอนหลักสูตรอนุปริญญา ได้แก่ สาขาการพัฒนาชุมชน สาขาการปกครองท้องถิ่น สาขาการจัดการทั่วไป สาขาการศึกษาปฐมวัย และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาแล้วทั้งสิ้น 4 รุ่น รวมจำนวน 1,458 คน ควบคู่ไปกับหลักสูตรระยะสั้นหลากหลายหลักสูตรตามความต้องการของผู้เรียน เพื่อสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ สร้างเอกลักษณ์และสืบสานประเพณีและพิธีกรรมที่มีมาแต่โบราณให้คงอยู่ เช่น หลักสูตรการทำขันหมากมุสลิม หลักสูตรศิละ หลักสูตรการทำธุรกิจอาหารน้ำบูดู หลักสูตรการทำเบเกอรี่ หลักสูตรการทำยาหม่อง หลักสูตรการทำข้าวเกรียบปลา กือโป๊ะ ปัจจุบันมีผู้สำเร็จหลักสูตรระยะสั้นแล้วกว่า 9,000 คน
ครั้งที่มีการแต่งงานก็ต้องมีการจัดขันหมากมุสลิม คือทางนี้ จะมีการทำประเภทที่ว่าจะมีผ้าละหมาดผ้าสยาดอคือ พื้นฐานที่ว่าให้ ไปเป็นงานแต่งงานนะคะประโยชน์ที่ได้ก็คือ 1. เราได้ความรู้จากที่เราได้เรียนรู้มา 2. เราได้ทำเป็นอาชีพของกลุ่มแม่บ้านได้ คือสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อะค่ะ ทุกคนก็จะมีรายได้ตรงจุดนี้จากรายได้หลักของแต่ละคนในชุมชนนี้ค่ะ
มาเรียนกับวิทยาลัยชุมชนก็มาเรียนเพิ่มก็เลยเลือกเอาหลักสูตรนี้มาแสดงให้น้องๆได้เรียนรู้กัน วันนั้นเราได้สอนเกี่ยวกับ น้ำสมุนไพรที่อยู่ข้างๆบ้านไม่ว่าจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำดอกอัญชันน้ำใบเตยแล้วก็จะมีหลักสูตรของยาดมสมุนไพรเข้าไปด้วย ค่ะยาดมสมุนไพรนี้ถ้าเราทำไม่เป็นเราจะคิดว่ามันทำยาก แต่ถ้าเราทำเป็นแล้วทำได้ ว่าอยู่ที่ว่าเราต้อง ทำให้ดี ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ประจำ แต่สิ่งที่เราควรรู้ทุกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันดีถ้าเราใช้เยอะเกินไปมันก็จะเป็นอันตรายต่อเรา การที่เราจะไปสอนเขาเราก็ต้องบอกด้วยว่า ใช้ให้พอประมาณ อย่าใช้เยอะเดี๋ยวก็จะเสียสุขภาพเราอีกค่ะ